เที่ยวซาปา1วันกับมุมลับที่รู้เฉพาะคนเวียดนาม
วีนี่นะวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้นี่เลยนะทาง enduro enduro
ค่ามอไซค์นี่30,000นะครับ
โอ้สวย beautiful นะขั้นบันไดวู้ฮู้แม่งลงมาได้ยังไงวะเนี่ย skill สุดสุด สุดสุดมาซาปามันควรจะต้องมาหามุมลับๆแบบเนี้ยอู้ตรงนี้สวยมาก เมนูของชนเผ่าม้งครับ
นี่พี่เบเองจำไม่ได้หรอเริ่มลืม
มีรสชาติขึ้นเยอะเลย
แล้วจะพาไปนอนที่พักระดับ 5 ดาว บนยอดเขาที่เห็นวิวที่สวยที่สุดในซาปา
เห็นแบบนาขั้นบันไดที่แบบโอ้ว้าว ดูดิ โคตรสวย EP นี้เราอยู่ที่ซาปาแล้วครับ ใครได้ติดตามกันนะ เราเดินทางจากบ้านนะครับ ขับน้องมะกอกเนี่ยยาวนานมากๆ จากบ้านมาถึงซาปา 1,700 กิโลครับ แต่เราก็ได้รางวัลชีวิตกลับมาด้วยภาพแบบนี้แล้วก็วิวแบบนี้ฮะ ดูสิครับ นี่คือโทปาสอีโคลอจครับ ผมตั้งใจที่จะเดินทางมาซาปาเพื่อที่จะมาพักที่นี่เลย เพราะว่าที่เนี่ยมีที่พักอยู่ใน location ที่แบบมัน unseen ที่สุดแล้ว มันเป็นที่พักที่มีมายาวนานแล้วนะในซาปา แล้วมันก็ขึ้นชื่อในเรื่องของวิวที่มันอลังการมากๆ แล้วก็ห้องพักที่แสนสบาย แต่ว่าราคาของมันเนี่ย มันก็เป็นราคาที่แบบโอ้โห ไอ้พวกคนที่จัดทัวร์มาที่เนี่ย ผมถามทุกคนเลยว่าผมอยากจะนอนที่เนี่ยช่วยจัดทัวร์มาที่นี่ได้ไหม ไม่มีใครจัดให้ผมเลย เพราะว่าจัดปุ๊บแล้ว margin มันจะต่ำมากกำไรเขาจะน้อยมาก แล้วราคาทัวร์มันก็จะสูง แล้วเขาก็จะจัดไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยจะมีแต่คนที่บินมาซาปาแล้วก็จองที่พักเองเท่านั้น แต่ Viewfinder ใครไม่ทำเราทำทริปเราอาจจะแพงกว่าชาวบ้าน แต่ผมจะบอกเลยว่าทำไมมันแพงกว่า เพราะว่าเรานอนที่นี่2คืน 2คืนเนี่ยก็ล่อไปคืนละหมื่นน่ะแต่ผมอยากให้คนที่มากับผมเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศของโทปาสอีโคลอจจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีที่พักไหนในซาปาแล้วที่วิวสวยแบบนี้ และห้องดีแบบนี้ และบริการอยู่ในเกรด 5 ดาว และเป็นคอนเซปต์ที่รักโลกแบบนี้ วันนี้เป็นวันชาติเวียดนามนะครับ ก็จะมีคนเวียดนามมาเยอะหน่อย ดูดิฮะ จุดที่นั่งมองวิวก็จะสวยเนี่ย เราเห็นน้ำตก 2-3 อัน เห็นนาขั้นบันได มีสระว่ายน้ำที่ทำเป็นน้ำอุ่น โอ้โห แล้วนี่คือห้องอาหาร วันนี้เป็นวันชาติเวียดนามก็จะมีธงเวียดนามหน่อย เดี๋ยวพาไปดูว่าห้องอาหารคอนเซปต์ของเขาเนี่ย มันจะมีกลิ่นอายของเอวาซอนหรือโซเนวาบวกกับความเป็นเวียดนาม เขาจะใช้หินใช้ไม้ทุกอย่างตกแต่งมันก็จะออกมาดูแบบมีคลาสอะตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นบาร์เนี่ยดู การตกแต่งของเขา มีที่นั่งผิงไฟนะครับ จริงๆมันสวยตั้งแต่ล็อบบี้มาแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่โซนนี้ พอเดินมาด้านหลังเนี่ย เราก็จะทะลุมาเห็นแบบ นาขั้นบันไดที่แบบโอ้ว้าว เป็นมุมที่แบบเห็นนาขั้นบันได เห็นลำธารฝั่งนู้นก็เห็น คือมันจะเป็นชะง่อนภูเขาที่อยู่สุดแล้วก็จะมองเห็นทุกด้าน เจมเป็นไง
สวัสดีเวียดนามครับ
สวัสดีเวียดนาม
สุดยอด
โอ้โห ที่พักเราเป็นไง
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
โอ้โห เป็นไง entertain
ยิ่งใหญ่สวยอลังการงานสร้าง
ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
มองไปทางไหนก็หู
โอ้โห
หูเนี่ยจะต้องหู
อยากให้ดูที่พักห้องมันจะมีหลายประเภทนะฮะ
ฮะ
มันก็จะมีห้องที่เป็นแบบธรรมดากับพูลวิลล่า ซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรติในการอยู่พูลวิลล่า เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูแต่อยาก
ผมขอเกียรตินั้นด้วย
ได้ เดี๋ยวให้นอนเบียด นะ เดี๋ยวให้นอนเบียด ดูบ้านเขาเราเห็นวิวแบบภูเขาแล้วแบบพาโนรามาโคตรๆ คือที่เนี่ยครับเป็นไฮไลท์หนึ่งอันของการมาซาปาเลยนะ ไม่ว่าจะปี 2025 หรือว่าจะปีไหนก็แล้วแต่ มันมีมาเป็น 10 ปีแล้วที่เนี่ย แต่เขาจะเริ่มด้วย Eco Lodge ประมาณแบบ 7-8 หลังก่อน แล้วเขาก็สร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเขายังคงคอนเซปต์เดิม แล้วก็มีสระว่ายน้ำที่มุมอลังการมาก มีตึกห้องพักที่มุมสวยมากๆ แล้วก็สระว่ายน้ำที่เป็นน้ำอุ่นด้วยนะ
อยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้ที่นี่นานๆเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าแต่ละมุมเนี่ยมันก็เสกบรรยากาศแตกต่างกัน
ใช่ ครับ
เราหันซ้ายเราก็ได้วิวหนึ่งหันขวาก็ได้วิวหนึ่ง
โอเค ตอนนี้เรากำลังออกไปเที่ยวนะครับในซาปานะ จะไปในหมู่บ้านที่ชื่อว่าแถวแถวตาวานนะ จุดแรกที่เราจะไปเนี่ยเป็นชื่อว่ายูโทเปียอีโคลอดจเป็นแบบริมน้ำอะไรเงี้ยเป็นจุดเช็คอินเดี๋ยวจะลองไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ไปจ้า
Let's go let's go
คือถนนตอนนี้ที่ซาปาเนี่ยมันแบบมันไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเกิด landslide เยอะ ปีนี้ฝนมันตกเยอะ แต่ว่าเนี่ยนาขั้นบันไดช่วงนี้มันสวยสุดแล้ว ดูสีดิ
กำลังเป็นเหลืองทองอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ไฮไลท์เลย ทุกด้านเลย How much How much ยูโทเปีย
เอ่อ
30,000 30
<laughs>
ก็วันนี้เขามีบริการวินไปส่งที่ร้านกาแฟเรานะ โอเค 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 โอเคนะ วีนี่นะวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้อย่างนี้เลยนะ ช้าช้าช้า slow slow 30,000เอาเปล่า
ไปดิ
เสี่ยงตาย
ไป
ไปเว้ยวู้ วันนี้เราจะไปที่ยูโทเปียนะครับ ไป ทำประกันมายังทำประกันมายัง ทาง enduro enduro ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ค่ามอไซค์นี่30,000นะครับ30,000ของเงินเวียดนามนะฮะ เขาก็ขี่ดีเขาขี่ดีอยู่นะ
ไปแล้วไปยูโทเปีย โอ้สวย beautiful นะขั้นบันไดวู้ โอ้มีควายด้วยวู้
มาซาปาในยุคนี้นะครับ การเดินทางที่สะดวกที่สุดก็คือจอดรถของเรา แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ adventure เที่ยวแบบนี้ครับ เป็นประสบการณ์เที่ยวซาปาแบบสนุกสนุกซึ่งพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมี standby ทุกซอกทุกซอยนะฮะ แล้วก็พยายามจะเรียกเราจากทุกมุมโลกนะครับ เราอยู่ตรงไหนเขาก็จะวิ่งมาหา รับรองว่าหาได้ง่ายมากๆครับ แต่มีข้อแนะนำกันนิดนึงนะครับ เจรจาเรื่องราคากันให้เรียบร้อยก่อนที่จะขึ้นรถนะครับ ว่าจะไปตรงไหนมาตรงไหนรับกี่โมงราคาเท่าไหร่ เจรจากันให้เรียบร้อย แล้วคุณจะเดินทางอย่างไม่หงุดหงิดครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งลงมาได้ยังไงวะเนี่ย แม่งลงมาได้ยังไงวะเนี่ย skill แม่งสุดสุด สุดสุด สุดสุดเบรกดีสุดสุดชันนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ชันรถสวนด้วยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยถึงแล้วยูโทเปีย โอ้มันจริงๆเลยทางสวย
เท่าไหร่อ่ะ50,000
30,000 30,000 30,000ทอนสอง
นั่งวินมอไซค์หลายหมื่นเลยเหรอ
ค่าวินมอเตอร์ไซค์30,000ขึ้นไปอีก
คือสรุปแล้วนะว่าดีกว่าไม่นั่ง
ใช่เพราะเดินไกลมากโอ้สวยโอเค
โคตรสวย
เออ Gen Z Gen Z โอ้โห
เดี๋ยวสวยมากดู
วิธีถ่ายรูปคือต้องยังไงนะคะพี่เจมส์ถ่ายกับ location แบบนี้เมื่อกี้ที่พี่เจมส์ถ่าย
Gen Z เหรอครับ Gen Z ก็ไปที่ถ้าเกิดเป็น
ใช่ครับ
iPhone ก็จะไปที่ 0.5 นะครับ แล้วเราก็ใช้กล้องหลังเนี่ยในการถ่ายแล้วก็ ยืดอย่างนี้อย่างนี้ Gen Z Gen Z แล้วก็ 45องศาดีนี่
อย่างนี้ อ่า
นะฮะซึ่งคนที่สอนผมคือ Gen Alpha นะครับคือลูกชายเป็นคนสอนนะครับ จะได้อย่างงี้
อ๋อก็จะได้อย่างนี้ เอออ๋อ นี่คือวิธีถ่ายรูปกับlocation Gen Z ประมาณอย่างนี้
ประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนมาเยอะก็เอาหัวยัดเข้ามาตึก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 อะไรอย่างนี้ แต่ที่เหลือเนี่ยมันจะมีนี่นี่เดี๋ยว wannabe Gen Z อยู่ตรงนู้น
Wannabe Gen Z
Wannabe
อันนั้น
ท่าเธอแล้วก็มีถ่ายแล้วก็ตบกล้อง ทำตามเขา
อันนั้นคือ Baby Boomer หรือว่า X
อันนี้ X X
อ๋อ X นะ
อันนั้น X อันนี้ Y
อ่า
อยู่ริมลำธารเลยนะ ริมแม่น้ำเลย แล้วก็ตกแต่งบรรยากาศดี ดอกไม้สวย Have coffee? Alright. Okay. One Americano? Yes, Americano. โอเค โอ้บรรยากาศก็เป็นแบบบ้านๆนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเนี่ยนาขั้นบันไดกับบรรยากาศสวนดอกไม้ตรงนี้จริงก็มีซุ้มให้นั่งเล่นนะเขาก็จะมีซุ้มนั่งเล่นแบบสไตล์เวียดนามเป็นซุ้มต้นไม้นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือผมว่าไฮไลท์มันน่าจะ อยู่ริมน้ำตรงนี้มากกว่า สวยมากของเรา มีมุมให้นั่งเจ๋งมาก ต้องมาถ่ายรูปเลย วู้ คือพี่ว่านะตอนนี้ซาปาเรามาในวันที่แบบเป็นวันชาติด้วย แล้วก็มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกมา แล้วก็คนเวียดนามเองก็บ้าขึ้นมา พี่ก็เลยคิดว่าถ้าใครจะมานะครับ มาแล้วก็จอดรถแล้วก็นั่งมอไซค์วินมอไซค์ Grab เขามีเสื้อ Grab นะเมื่อกี้เห็นปะเป็นเสื้อ Grab เลยเป็นแบบมอไซค์ Grab พารับส่งก็ใช้แอปเรียกได้ แล้วก็เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์สะดวกกว่าพกหมวกกันน็อกเล็กๆมาจากบ้านที่แต่งตัวเท่ๆแล้วใส่หมวกกันน็อกแบบดูดีๆหน่อย
เมื่อตอนแรกปีนู้นครั้งแรกที่พี่มานี่คือมันเปรียบ
ครั้งแรกที่พี่มาเมื่อ 8 ปีที่แล้ว พี่มาช่วงเดือนนี้เลย ช่วงเดือนนี้เลย ถ้าย้อนกลับไปดู EP นั้นก็ได้นะ เราตามหานาขั้นบันไดที่สวยที่สุดในเวียดนามอะไรเนี่ยด้วยมอเตอร์ไซค์อันนั้นก็มากับพี่ชายมอนสเตอร์พี่ชายเขาก็พามาเพราะเขาก็รู้ว่าตรงไหนนาสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขับมามู่กลางใจคล้ายๆกับ route ที่มาในคราวนี้แหละ แต่ว่าคราวนี้เราเลือกที่พักที่มันอีกเกรดหนึ่งขึ้นไปสำหรับ FC ของเรา แล้วเราก็มีจุดท่องเที่ยวใหม่ๆเยอะเกิดขึ้นเยอะมาก แต่ว่าความแออัดยัดเยียดถนนหนทางอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้มีเสน่ห์เหมือนสมัยก่อนละสมัยก่อนมันมีความดิบสมัยนี้มันมีการพัฒนาที่มันเจริญขึ้น มันก็เดินทางมาอาจจะสะดวกขึ้นด้วยถนนอะไรเงี้ยผมว่าคนมันแน่นแล้วมันก็อาจจะแบบต้องหาจุดที่มัน unseen อย่างเงี้ยอย่างร้านเล็กๆตรงเนี้ยบรรยากาศตรงเนี้ยเป็นมุมลับๆอะไรอย่างเงี้ยมาซาปามันควรจะต้องมาหามุมลับๆแบบเนี้ยแล้วก็มาถ่ายรูปมาเช็คอิน
ชีวิตมันจะมีอะไรมันกว่านี้อีกแล้วไป ขึ้นเขาสูงด้วย ทางแคบๆออกไปเลยไปนี่ ไปสุด อย่าหยุดที่ลมนะครับทุกคน
ตอนนี้เรามาอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ นี่คือ Sailing Cafe นะครับ สวยมากๆ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเห็นนาขั้นบันไดสวยมาก นี่ Sailing ซาปาดูดิ โคตรสวย เดี๋ยวจะพาไป ดูจุดที่เสียวที่สุดนะฮะ เป็นไงฮะ การนั่งบินลงมาที่ลงมาเมื่อกี้
โอ้ยผมเงียบอยู่
ไฮไลท์สุด
ไฮไลท์เลยอ่ะ
ไฮไลท์มาก
มันตื่นเต้นมากที่เลี้ยวฟุบลงมา
เดี๋ยว
สุดยอดนี่สวยมาก
ลงมานี่คือเสียงแน่เลย
เทคนิคของการมาเที่ยวที่นี่นะครับก็คือคุณอยากรู้ว่าที่ไหนเจ๋งเนี่ยคุณต้องไปตาม TikTok ของคนเวียดนามนะว่าเขาไปจุดไหนกันบ้าง ร้าน Sailing เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนเวียดนามที่รู้นะ นี่วิวสวยมากดูดิ วิวสวยสุดๆ แต่ละที่นั่งนี่คือแบบวิวสวยนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับบาร์ร้านอาหาร เนี่ยดูสิฮะ คนมาเยอะมากนะ ร้านก็จะ โอ้โต๊ะเราจะนั่งจองไว้ตรงนี้
ใช่มีโซนหลัง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันดีกว่าผมจะพาไปดูนาขั้นบันไดว่ามันสวยแค่ไหนนะครับตรงเซลิ่งตรงนี้นะฮะ เนี่ยมองออกไปข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ สวย สวย ตรงนี้สวยมากมีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเฟี้ยวมากเลยอ่ะ เนี่ยข้างหลังนี้ก็คือเทือกเขาพวกฟานซิปันอะไรที่เขาขึ้นกระเช้าขึ้นไปเที่ยวกันข้างบนนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คนมาเช็คอินนี่ก็คือร้านเซลิ่งนะถ้าคือใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับผมแนะนำเลยว่าเซลิ่งวิวสวย
เฮ้ยด่าข้าว
โอ้ยดูหัว
สั่งอะไรกินครับพี่วันนี้เมนูมันมีเป็นชนเผ่าใช่ปะ
เมนูของชนเผ่าม้งครับ ไม่อยากให้กินนี้ นี่ ผักสีเขียวรสชาติเหมือนมะนาวอ้าปาก
อ้าว
เปรี้ยวไหม
หวานมากครับ
หวานหรือเปรี้ยว
เปรี้ยว
ติด
เนี่ย
อ่ะ
กินดู
คืออะไรวะ
ผัก
ไม่ใช่ผักแพรว
เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะ
เหมือนไอ้
นี่ก็แหนมเนือง
เออ เหมือน
มะม่วง
มะม่วงน้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกด้วยเหรอ
หมูน้ำปลาพริกรอดแล้วอันนี้อะไรอ่ะ นี่น้ำพริก ถั่วกินกับนี้เหรอกินกับนี้เหรออันนี้ใส่อะไรอันนี้ทำยังไงฮะอันนี้ทำยังไง
อันนี้เอามะนาวบีบใส่
มะนาวบีบแล้วก็แค่นั้นแค่นี้เลยเหรอครับ
คลุกเลยเหรอ
นี่
พี่เบเองจำไม่ได้เหรอเริ่มลืมกันแล้วเหรอ
มีรสชาติขึ้นเยอะเลย ชอบข้าวอ่ะชอบน้ำชอบข้าวเหนียวเขาอ่ะเหมือนข้าวญี่ปุ่น
ข้าววันนี้เหรอพี่ อันเดียวกันปะ อันเดียวกันปะคนละอัน
ว่าคนละอันแต่ที่ว่าอันเนี้ยเป็นข้าวที่เราเห็นในทุ่งนาที่เนี่ยถ้าไปถ่ายที่ต้นข้าวลำบากทีมงาน ไปถ่ายที่ต้นข้าวจะเห็นเลยว่าข้าวเนี่ย มันเม็ดมันจะป้อมๆไม่ได้เรียวๆเหมือนข้าวหอมมะลิบ้านเรา
ท่านยอดสีสวย โอ้โปโปโป
อร่อยเต็มเปี่ยมโซเดียมเต็มคำ เค็มตัดมันไม่ใช่ถั่ว
พูลวิลล่าที่นี่จะเป็นทรงแบบคล้ายๆแบบ อิฐซ่อนๆหน่อยมีที่ปิกผิงไฟตรงนี้นี่ มีเตาผิงนี่เตาผิง แล้วก็มีห้องนอนอย่างนี้ สองห้อง แล้วก็ที่นอนแบบนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำเป็น นะครับแบบ อ่างแล้วก็มี shower อันนี้ห้องส้วมแยกนะครับ นี่ห้องก็โอเคนะ
โอเค
ที่นี่คือสระน้ำอุ่นคุณจองจุ่มดูสิ
ขออนุญาตนะครับ อืม
คือถ้ามาในช่วงฤดูหนาวหน้าหนาวหนาวเนี่ยคืออากาศที่ซาปามันเย็นนะคือถ้ามีสระน้ำอุ่นอย่างเงี้ยก็ดีแต่เรามาในช่วงที่ไม่ได้หนาวมากไง
อืม
เราต้องการน้ำแบบเย็นๆน่ะ
ผ่อนคลายไป
ผ่อนคลายอันนี้คืออุ่นเลย
อุ่นเลย
ห้องที่เราอยู่ที่เป็นพูลวิลล่าเนี่ยนะครับคืนละ490เหรียญก็ตีว่า500เหรียญน่ะก็คือละ 20,000 น่ะ ห้องเนี้ย ที่เรานอนกันเนี่ยคือละ 20,000
20,000
ใช่แต่ว่าอันนี้คือเขาอัปเกรดให้ผมเพราะว่าเรามาคอนเทนต์มารีวิวด้วยแต่ห้องธรรมดาที่เราพักกันน่ะก็คือละ 10,000นะ แล้วผมชอบห้องนั้นมากกว่าเพราะว่าอันนี้เมื่อคืนที่มาถึงตอนดึกอะไปนอนห้องนั้นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
วิวมันตื่นมาวิวมันว้าวมากๆเลยเดี๋ยวจะไปถ่ายห้องอีกด้านหนึ่งให้ดูด้วยแล้วก็หลังคามันจะไม่ใช่แนวนี้อันนี้คือเขาทำแบบดีนะคือเป็นหญ้าบังไว้หมดเลยคือมันจะ blend ไปกับธรรมชาติเลยอ่ะเป็นหินเป็นอิฐแล้วก็
อืม
blend อยู่กับธรรมชาติคือที่เนี้ยถึงเขาจะหรูหรายังไงแต่มองจากข้างนอกมาเนี่ยมันจะดู eco เขาถึงใช้ชื่อว่า eco lodge มันจะดูแบบเข้ากับธรรมชาติอันนี้น่าจะเป็น concept เบื้องต้นของเขาเลยแล้วก็บริการหรือรายการใช้ของต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะ sustainable เอาของจากชุมชนมาใช้ให้เราได้กินอะไรที่เป็นวัตถุดิบจากชุมชน
อืม
ยั่งยืนยั่งยืน
ครับ
คือถ้าไปโรงแรมในซาปาเนี่ยมันจะเป็นแบบแนวแบบโอ้สร้างแบบหรูหราถ่ายรูปติดแกรมใช่ไหมแต่อันเนี้ยอยู่มาจะ20
อ่า
ปีแล้วแต่ว่ามาทุกครั้งก็ที่คนเขาถ่ายรูปไปดูทุกครั้งตรงนี้มันก็ยังสวยอยู่ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
เถียวนาขั้นบันไดอยู่อย่างเงี้ยสวย
แล้วก็จังหวะนี้นะแชมร้อนนะครับนี่ตอนนี้เลือดในตัวนี่วิ่งจะหลับแล้วนะครับ
เนอ
ชิลแต่ว่าข้างหลังก็ไม่ธรรมดานะครับนี่
มีภูเขาแหลม
มีภูเขาแหลมๆให้พี่ลีดูด้วย
ๆเราลองไปสระอื่นไหมที่มันดูว่าสระเขาจะร้อนทุกสระไหม
ถ้าโรงแรมเจ๋งจริงส่วนกลางต้องเจ๋ง
ไปดู
ขอดูส่วนกลางหน่อย
ไปดูตรงสระว่ายน้ำส่วนกลางเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ครับไปเล่นน้ำตรงนั้นดีกว่า
ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับผม ซึ่งวิวดีมากเดี๋ยวเราจะลงไปว่ายน้ำเขาจะบอกว่ามีสองสระเนาะสระบน ที่จะเสียงดังหน่อยเป็นของผู้ใหญ่ แล้วก็มีสระล่างที่ยังเงียบๆหน่อย แต่ว่ามองไปเห็นบ้านที่เรานอนเมื่อวานเมื่อคืนยานูนมันจะเห็นวิวสวยมาก คือด้านนู้นนะฮะก็สวย แต่ว่าข้างล่างนี่ก็ขาวมาก เอ้ยไม่ใช่ นาสวยมาก
นาขาวจังเลย
นาขาวมาก
เพื่อนบางเฟรมนะ
นาขาวมาก
นาขาวมาก
นาขาว
เรา
เรา
เล่นน้ำหน่อย
ลงไปเนียนเนียนเนียน
เล่นน้ำหน่อยเล่นน้ำหน่อย
เล่นน้ำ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 
เล่นน้ำหน่อย
เล่นน้ำเล่นน้ำ
เล่นน้ำหน่อยเล่นน้ำหน่อย เล่นน้ำกัน
ยังไง พี่ดูเขาสายตาดูสายตาทางนู้น <laughs>
โทษโทษ
ลำมวย
เที่ยวนาขั้นบันไดกันเสร็จนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยก็แนะนำให้เข้ามาใจกลางเมืองซาปาครับ อากาศหนาวๆเย็นๆ มาเดินเที่ยวใกล้ๆจัตุรัสที่มีโบสถ์ใจกลางเมืองตรงนี้นะครับ จะมีทั้งร้านอาหารร้านช้อปปิ้งเยอะแยะไปหมดเลย EP หน้าครับ เราก็ยังคงอยู่กันที่เวียดนามเหนือกันต่อนะครับ เราจะไปที่มู่กลางจ่าย ไปที่ที่มีนาขั้นบันไดที่สวยมากๆ สวยระดับโลก เป็นอีกที่หนึ่งของเวียดนามที่ต้องไปให้ได้เลยครับ บอกเลยนะครับว่านาขั้นบันไดที่นั่นน่ะสวยแล้วก็เป็นระเบียบมากกว่าที่ซาปาอีก
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอย Protection by Midas Window Film ที่จะช่วยปกป้องรถของคุณให้พร้อมลุยไปทุกๆเส้นทางในฝันของคุณครับ